ก้อนทองขับยูริกออกมากองใหญ่มากเลยนะครับ แต่แค่มันออกมาปริมาณที่เยอะนะครับ จนน่าตกใจนะ แรกผมก็นึกว่า โอ้โห ออกมาขนาดนี้ ตายซะแล้วมั้ง สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม Chon Garden Nature นะครับ กะว่าวันนี้จะไม่ถ่ายคลิปเนาะ ว่าจะ แช่น้ำเฉยๆเนาะ แต่พอดีเนี่ยบังเอิญนะครับ เห็นนี่นะครับ โอ้โห นั่นคือ ยูริกของก้อนทองนะครับ ก้อนทองขับยูริกออกมากองใหญ่มากเลยนะครับ แต่ไม่ได้จับตัวเป็นก้อนนะ เนี่ยดูไม่เป็นก้อนนะครับ เป็นแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นเศษๆนะครับ ถ้าเป็นก้อนนี่น่าห่วงมากเลยนะ แต่อันนี้ไม่เป็นก้อนนะ แตกๆอยู่นะครับ เห็นไหม แต่ออกมาเป็นแพยาวเฉยๆนะครับ ลองเขี่ยดูแล้วนะครับ ไม่แข็งนะ เป็นวุ้นๆ ถ้าจับตัวเป็นก้อนเนี่ยคือนิ่วแน่นอนนะ แต่นี้ก็เป็นแค่ยูริกธรรมดานะ แต่แค่ออกมาในปริมาณที่เยอะนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ ต้องปรับเปลี่ยนอาหารอีกแล้วนะ สำหรับก้อนเงินก้อนทองนะครับ แต่เห็นแบบนี้นะ ก็คงต้องลดปริมาณหญ้าลงนะครับ คงไว้แต่อาหารเม็ดนะครับ หรืออาจจะ ผสมอาหารยี่ห้ออื่นเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อจะได้ให้ ปริมาณยูริกเนี่ยน้อยลงนะ แต่ของก้อนเงินเนี่ยออกมานี่ครับ นิดเดียว เป็นวุ้นๆเนี่ย เห็นที่เห็นขอบๆนะครับ เล็กๆเนี่ย นิดเดียวนี่ครับ ออกมาอีกแล้ว นี่ครับ เป็นอย่างเงี้ย ของก้อนเงินเล็กๆนะ ยูริกเล็กน้อยนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ ก้อนเงินเนี่ย ขับทุกวันนะ ยูริกเนี่ย ทุกครั้งที่แช่น้ำเลยก็ว่าได้ แต่ก็จะไม่เยอะนะ ก้อนทองเนี่ยจะไม่ค่อยขับยูริกนะ ออกมาก็มีแต่เป็นน้ำแบบเหลืองๆอย่างเดียวนะครับ นานๆจะเห็นออกมาแบบเป็นก้อนเลยนะ เป็นกองใหญ่ไม่ใช่เป็นก้อนสิ ถ้าเป็นก้อนมันต้องแข็งๆอันนี้เนาะ มันเป็นกองใหญ่ๆเนาะ ไม่แข็งนะครับ นิ่มๆนะ มันเป็นวุ้นๆยังไงไม่รู้นะ เนี่ยเป็นวุ้นๆแบบเนี้ย แต่มันใหญ่ก็แค่ออกมาเยอะนะครับ ก็คงต้องปรับเปลี่ยนอาหารกันอีกแล้วนะ สำหรับก้อนทองของเรา กินยอดหญ้าเยอะไปหรือเปล่า ก็คงต้องเน้นไปทางอาหารเม็ดมากขึ้นนะครับ เพราะว่าหญ้าเนี่ย ปกติเนี่ยกินทุกวันเลยนะ กินหญ้าเขียวสดทุกวันเลย เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยฤดูฝนเนาะหญ้างามนะครับ ก็เลยเกี่ยวมาให้กินบ่อยนะครับ คงต้องเป็น ต้นหญ้าบ้างนะครับ ต้องให้เป็นต้นบ้าง เราคงให้ยอดเยอะไปนะ ยอดหญ้าเยอะไป ก็เลยเป็นแบบนี้ ก็ต้องผสมกันไปเนาะ ปรับเปลี่ยนการเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีหลักสูตรที่ตายตัวนะสำหรับการเลี้ยงเต่าซูคาต้าเนี่ย สำหรับเรื่องพวกนี้ผมว่าอยู่ที่ตัวเต่าด้วยนะ ความคิดส่วนตัวนะอยู่ที่ตัวเต่าด้วยนะครับ ไม่ได้อยู่ที่อาหารอย่างเดียวนะ ว่าเขา สังเคราะห์ ยูริกได้เยอะแค่ไหนนะครับสำหรับตัวเขาเนี่ย บางตัวดูดซึมดีก็ โตไวครับ ยูริกน้อย บางตัวเนี่ยดูดซึมช้านะ ก็ อาจจะโตไวก็จริง แต่ เขาเรียกอะไรนะ ดูดซึมยูริกเนี่ย พวกสารอาหารเนี่ยได้ช้านะครับ ก็เลยจับตัวเป็นก้อนเป็นยูริกอะไรเงี้ย ก็มีส่วนนะครับ บางครั้งเนี่ย กินอาหารเม็ดก็เป็นนิ่วตายก็มีนะครับ หรือว่า เลี้ยงหญ้า 100% ไม่เป็นนิ่วเลยก็มีนะ มันแล้วแต่อีกละครับ มันพูดยากเนาะ เรื่องพวกเนี้ย จะ ยังไงอะจะโอนเอียงไปทาง อาหารธรรมชาติ 100% หรือว่า อาหารเม็ด 100% ก็ไม่ได้นะ เพราะว่าจากประสบการณ์นะครับ จากการที่ผมเป็น ชอบคุยเนาะ ไปคุยกับคนที่เขารู้เนี่ย ที่เขาเคยเลี้ยงจาก แล้วก็กับฟาร์มกับเพื่อนกับอะไรเงี้ยที่เขาเลี้ยงกันนะ เพื่อนผมเนี่ยมีคนหนึ่งนะ เขาก็เลี้ยงเหมือนกันนะครับ เต่าซูคาต้าเนี่ย เลี้ยงคู่กับ เต่าอะไรไม่รู้อะ ไอ้ที่หัวส้มๆอะ หัวส้มๆตัวดำๆอะ ตัวเล็กๆ เป็นเต่าชื้นๆนะ อันนี้ผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะ เลี้ยงด้วยกันเนาะแล้วก็ กินอาหารเม็ดร้อยนะ แต่ผมไม่บอกนะว่าอาหารเม็ดยี่ห้อใดนะครับเดี๋ยวก็ จะไม่ดีเนาะ กินอาหารเม็ด 100% นะครับ ซูคาต้าเขาเนี่ย เป็นนิ่วตายนะ ไม่เคยกินหญ้าไม่เคยกินผักนะกินอาหารเม็ดอย่างเดียวก็ตายได้นะครับ ก็ต้อง อาศัยการสังเกตนะครับ ถ้าเราจะเลี้ยงนะ เราต้องสังเกตนะครับว่า กินอันนี้เยอะไปแล้วมีอันนี้ออกมาอะไรเงี้ยนะครับกินอันนี้แล้วเป็นอย่างนี้นะครับเราก็ต้องปรับเปลี่ยนเนาะ ไม่โทษใครเนาะว่า จะเลี้ยงดีไม่ดีนะครับ เต่าของเรายังแข็งแรงนะครับก้อนทองของเรายังแข็งแรงเนาะ ยังแข็งแรงนะครับยังกินได้นอนหลับนะครับ ขับออกมาก็ดีแล้วนะ ดีกว่าไม่ขับออกมานะ แต่ก็ไม่แข็งนะครับขอย้ำว่าที่ขับออกมาเมื่อกี้นี่ไม่แข็งนะ เป็นแพเฉยๆนะครับนิ่มๆ เละๆ นิ่มๆเละๆเนาะ พูดอย่างเดียวเดี๋ยวจะไม่เชื่อครับเดี๋ยวเรา เอาให้ดูนะ ก้อนเงินขยับหน่อยลูกเอ้ยนะ รึบมา นี่นะครับเห็นไหมเห็นไหมพอก้อนเงินพับแค่ขยับก้อนเงินเนี่ยเละแล้วแตกแล้วเนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ไม่แข็งนะ ดูดิ พอเราเขี่ยปุ๊บแตกหมดเลยดู นะครับ เห็นไหม แตกนะครับ แต่แค่มันออกมาปริมาณที่เยอะนะครับจนน่าตกใจนะ แรกผมก็นึกว่าโอ้โหออกมาขนาดนี้ ตายซะแล้วมั้ง ลูก แข็งโป๊กเลยมั้งจับดู ไม่แข็งนะเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยดูดิ นะครับเป็นวุ้นๆเมือกๆนะครับเห็นไหม เนี่ย เป็นเมือกๆนะครับเนี่ยเห็นไหม ก็ ถ้าเต่าของท่านมีปัญหาอะไรนะครับ อย่างแรกนะคือการสังเกตนะครับแล้วก็ปรับปรุงการเลี้ยงนะครับนั่นแหละครับคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ สังเกตก่อนนะครับแล้วทดลองนะครับ สำหรับผมเนี่ยผมยอมรับเลยว่าผมเลี้ยงเนี่ยไม่เก่งนะครับสำหรับเต่า2ตัวเนี้ยเลี้ยงไม่เก่งนะครับ ไม่ต้องเลี้ยงตามผมก็ได้นะ บอกไว้เลยนะครับ แต่นี้เป็นการเลี้ยงสไตล์ของผมนะ ทดลองผิดลองถูกแล้วก็ เอาจากคำบอกเล่านะครับ ทั้งใน กลุ่มในเพจใน อะไรต่างๆนานานะครับแล้วก็จากเพื่อนๆบอก นะครับจากฟาร์มนะครับ จากร้านด้วยนะครับ หลายอย่างนะครับ เอามา ประยุกต์ใช้เลี้ยงเจ้า2ตัวนี้นะ ก็ประสบผลสำเร็จในระดับหนึ่งนะสำหรับผมเนี่ยความคิดนะ เพราะว่าโตวันโตคืนเลย โตกันเนี่ยเดือนหนึ่งเดือนละครึ่งนิ้วกันเลยทีเดียวนะครับ ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆเนี่ย ว่าวัดขนาด ปุ๊บแล้วก็มาดูล่าสุดอะไรเงี้ย โอ้ครึ่งนิ้วเลยนะครับแต่ละตัวโตขึ้นมาเนี่ยตัวละครึ่งนิ้วครึ่งนิ้วเลยนะใน1เดือน ไวมากนะครับ ไวไปด้วยนะครับผมรู้สึกว่ามันโตไวไปนะ ครึ่งนิ้วเนี่ยมันเร็วไปนะครับ ก็คงต้องหาที่เขากินแล้วสารอาหารไม่เยอะ จนทำให้เขาโตเร็วขนาดนี้นะ ต้องค่อยๆปรับเปลี่ยนไปเนาะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับให้มาดูว่ายูริก ของ ก้อนทองเนี่ยออกมาเยอะนะครับแต่ไม่เป็นก้อนนะครับไม่อันตรายนะ ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ดูจบแล้วอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้กับ สองก้อนเงินก้อนทองด้วยนะครับก้อนเงินตัวเล็ก ก้อนทองตัวใหญ่นะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย